สวัสดีครับแฟนเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์คลิปนี้จะขอพาทุกท่านไปเสริมมงคลไหว้พระเก้าวัดในพื้นที่อำเภอพระประแดงใกล้ๆบ้านเรากันนะครับจะมีวัดอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่วัดแรกเลยวัดบางน้ำผึ้งนอกวัดบางน้ำผึ้งนอกตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งบ้านวัดบางน้ำผึ้งนอกตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเป็นวัดเก่าแก่น่าจะมีอายุประมาณสามร้อยห้าสิบห้าปีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสิบ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายภายในวิหารประดิษฐานพระประธานสององค์องค์ที่อยู่ด้านหน้าเป็นปางประธานพรองค์หลังเป็นปางมารวิชัยผนังเหนือประตูหน้าต่างยังคงปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยรอบส่วนภายในโบสถ์ประดิษฐานพระประธานเก่าแก่คือหลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิด้านซ้ายและขวาของพระประธานมีพระอัครสาวกอยู่ทั้งสองข้างบานประตูหน้าต่างมีภาพวาดศิลปกรรมของช่างศิลป์ในยุคต้นรัตนโกสินทร์ วัดต่อมาวัดบางน้ำผึ้งในตั้งอยู่หมู่ที่สิบบ้านคลองบางน้ำผึ้งตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ภายในโบสถ์มีหลวงพ่อใหญ่เป็นพระประธานประดิษฐานภายในอุโบสถหลังเก่าสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีพระมณฑปเจดีย์และพระธาตุเจดีย์มีพระพุทธรูปปางพุทธลีลาพระนามว่าพระพุทธชัยมงคลมหาชนอภิปูชนีดูสวยเด่นงดงามอย่างมากและบริเวณด้านหน้ามีท้าวเวสสุวรรณให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรกันด้วย วัดต่อไปวัดกองแก้วตั้งอยู่หมู่ที่แปดบ้านวัดกองแก้วตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในบางกระเจ้าผู้นำในการสร้างวัดก็คือพระภิกษุแก้วชาวบ้านเรียกวัดนี้อีกชื่อหนึ่งว่าวัดแก้วฟ้าภายในพระอุโบสถมีพระประธานพระพุทธชินสีรัตนมหามุนีตรีโลกเชษฐ์หรือหลวงพ่อใหญ่เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและเป็นวัดที่เก่าแก่มีประวัติมายาวนานมาก วัดต่อไปวัดลาดรังสรรค์ใหญ่ตาอินตั้งอยู่หมู่ที่สี่บ้านวัดใหญ่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงตาอินอินทยาโนเมื่อครั้งเป็นฆราวาสได้ศึกษาวิทยาการกับหลวงพ่อด่วนวัดกองแก้วจนมีความรู้แตกฉานด้านกรรมฐานท่านมักจะไปนั่งกรรมฐานที่วัดร้างเก่าแก่ที่เรียกกันว่าป่าวัดใหญ่เมื่อท่านได้อุปสมบทและได้พัฒนาให้เป็นสำนักสงฆ์และใช้ชื่อว่าสำนักสงฆ์วัดใหญ่ตาอินวัดลาดรังสรรค์ได้รับอนุญาตให้สร้างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพัน พันห้าร้อยสิบ เป็นวัดที่ประชาชนนิยมมาไหว้เสริมดวง แก้เคล็ดปีชง การบูชาราหู และมีพิธีสวดนพเคราะห์เป็นประจำ วัดต่อไปวัดป่าเกต ตั้งอยู่บนถนนเพชรหึง ตำบลทรงขนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองนครเขื่อนขันธ์ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง อุโบสถวัดป่าเกต หน้าบันเป็นรูปครุฑลวดลายวิจิตรการตา มีเจดีย์สององค์อยู่ด้านตะวันออกของวัด ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซน นอกจากนั้นยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นฝีมือช่างหลวงเรียกว่าช่างสิบหมู่ วัดต่อไปวัดบางกระเจ้านอก ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด บ้านบางกระเจ้ากลาง ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยวัดตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตก สร้างเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เนื่องจากวัดตั้งอยู่ที่ปากคลองบางกระเจ้า ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดปากคลองบางกระเจ้า มีพระอุโบสถหลังเก่า ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาแลงห้าองค์และพระพุทธโสธรจำลอง นอกจากนั้นยังมีพระอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยให้ได้กราบไหว้ด้วย วัดต่อไปวัดบางกระเจ้ากลาง ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด บ้านบางกระเจ้ากลาง ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบ ตั้งอยู่ริมคลองบางกระเจ้า ภายในวัดมีพระอุโบสถกว้าง แปด เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม ด้านหลังพระประธานเป็นภาพเทพชุมนุม และนอกจากนั้นยังมีศาลาการเปรียญ เป็นอาคารไม้ มีช่องลม เป็นไม้ฉลุ ลายก้านขดสวยงาม วัดต่อไปวัดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่หก ตำบลบางน้ำผึ้ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สร้างเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด โดยชาวมอญ มีเจดีย์เป็นรูปทรงแบบระหว่างเจดีย์ทรงมอญ กับเจดีย์ทรงไทยย่อไม้มุม สิบสอง เจดีย์มีส่วนละไม้กับแนวรั้วรูปคลื่น ฐานลดชั้นของพระเจดีย์ซินเพียวมิน ที่เมืองมันดาเล วัดมีการประดับประติมากรรมรูปหงส์หลายจุด เช่นโบสถ์มีหน้าบัน ประดับช่วงบนด้วยประติมากรรมหงส์คู่ มีปูชนียวัตถุที่สำคัญคือหลวงปู่มอน เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ศิลปะลพบุรีตอนต้น เนื้อทองสำริดทรงประทับยืนอยู่บนฐาน และวัดที่เก้าวัดทรงธรรม ตั้งอยู่ในตำบลตลาด อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวัดในพุทธศาสนารามัญนิกาย สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรสถาน โปรดให้สร้างขึ้น พร้อมการสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ มีพระรามันเจดีย์องค์ใหญ่ ศิลปะรามัน บรรจุพระเครื่อง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเอาไว้ และนี่ก็เป็นเก้าวัดในพื้นที่อำเภอพระประแดงที่อยากแนะนำคุณผู้ชมได้ไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับ ซึ่งในพื้นที่อำเภอพระประแดงยังมีวัดที่น่าสนใจ และมีประวัติที่ยาวนานที่น่าค้นหาอีกเพียบเลยนะครับ ขอความรุ่งเรืองสวัสดีสิริมงคลเกิดกับทุกท่านที่ได้ดูและแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ